สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีพฤษในเดือนกันยายน มาดูดวงของคุณในเดือนนี้กันสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาจนถึง สิบสี่ มิถุนาแต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดระวังรักอยู่ที่พฤษอันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณยังจรอยู่ในภพปุตตะร่วมกับพุธคู่ธาตุแล้วพุธเป็นทั้งเกษตรเป็นทั้งอุด ทำให้คุณจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็มีโชคลาภนะปุตตะหมายถึงโชคลาภทำแล้วได้รับความสำเร็จมีรายได้เข้ามาได้หลายทางพุธอีกเรือนหนึ่งของคุณก็เป็นเจ้าเรือนการเงินอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องเงินของคุณนะจะมีรายได้เข้ามาได้หลายทางทั้งรายได้หลักรายได้เสริมคุณจะหาเงินได้มากหาเงินได้เยอะเพราะพุธเป็นทั้งเกษตรแล้วก็เป็นทั้งอุดนะมีทั้งความมั่นคงมีทั้งการได้จับเงินก้อนใหญ่เห็นเงินเป็นกอบเป็นกำ ราศีนี้ต้องบอกว่าเห็นเงินแล้วยิ้มออกเลยเห็นเงินแล้วหายเหนื่อยเลยนะยังมีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคด้วยถ้าจะเสี่ยงโชคก็ซื้อขายไปซื้อกับคนที่อ่าคนขายเขาเป็นเด็กหรือว่าให้ลูกหลานคุณหยิบให้เพราะว่าดวงจะมีโชคจากเด็กๆหรือคุณที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเด็กของเล่นเด็กเสื้อผ้าเด็กอะไรแบบเนี้ยนะได้รับผลตอบแทนที่ดี ได้ออเดอร์แบบบิ๊กล็อตแต่ว่าเลยกลางเดือนไปแล้วพุธจะเดินถอยหลังนะแต่ก็ยังเดินถอยหลังอยู่ในเรือนตนเพราะฉะนั้นในเรื่องการงานของคุณ อาจจะช้าบ้างแต่ว่ายังได้อยู่นะยังได้มากอยู่ยังมีความสำเร็จให้คุณเห็นอยู่ ในเรื่องการงาน ดาวราหูเจ้าเรือนการงานของคุณตอนนี้จรทับลักษณ์คุณอยู่ตัวคุณก็คิดถึงเรื่องงานนะราหูหมายถึงการเปลี่ยนแปลง คุณหลายๆคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าโยกย้ายหน้าที่การงานแต่ว่าจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่าราหูทับลักษณ์ให้คุณกับชาวพฤษในเรื่องเอ่อในเรือนการงาน ในเรือนการงานคุณมีดาวพฤหัสเจ้าเรือนลาภะไปจรอยู่เป็นดาวดีเรือนดีทั้งคู่นะราภะหมายถึงการขยับขยายหมายถึงความสำเร็จหมายถึงเงินอีกตัวหนึ่งด้วยทำให้คุณมีโชคในเรื่องของการงาน มีความสำเร็จมีความก้าวหน้ามีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน พฤหัสอีกเรือนเป็นเจ้าเรือนมรณะนะถ้าคุณทำงานอะไรที่ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของมรณะเช่นของเก่าหรือว่าเอาโครงการโครงงานเก่าๆมาทำอันนี้ก็จะทำให้คุณได้มีราบผลรายได้แต่ถ้าแปลมรณะแปลว่าความผิดพลาดเสียหายอันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องระวังนะบางทีการตัดสินใจความประมาทความไม่รอบคอบความพลั้งเผลอทำให้การงานผิดพลาดได้เหมือนกันก็ระวังนิดนึง พฤหัสหมายถึงผู้ใหญ่ได้เพราะฉะนั้นพอพฤหัสมาอยู่ในเรือนราหูแล้วเป็นภพมรณะด้วยเนี่ยบางทีอาจจะถูกผู้ใหญ่หลอกใช้ได้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าคุณทำงานที่จบเป็นจ็อบจ็อบทำฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยดี ในเรื่องของความรัก ตอนนี้ดาวปัตตนิของคุณคือดาวอังคารไปจรอยู่ในภพพันธุ มีความมั่นคงลงตัวดีอยู่เพียงแต่อาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจมีเรื่องกระจุกกระจิกได้บ้างเพราะว่าอังคารกับอาทิตย์เขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะแทนที่จะตั้งแง่ตั้งงอนเอาทิฏฐิเข้าใส่กันก็หันกลับมาดูแลเอาใจใส่กันจะดีกว่าหรือร่วมมือร่วมใจกันสร้างตัวสร้างครอบครัวสร้างฐานะจะดีมากๆนะเพราะตอนนี้ ดาวปัตตนิเขาไปจรอยู่ในภพพันธุตัวตัวคู่ของคุณเขาก็คิดในเรื่องของการสร้างบ้านสร้างฐานะสร้างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นหันมา ช่วยกันจะดีกว่านะ คุณที่ยังไม่มีคู่ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอนะเพียงแต่ในช่วงแรกอาจจะคุยอะไรกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นักแต่ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปได้ วันที่หกกันยาดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปัตตานีและอังคารเจ้าเรือนวินาศจรเข้าภพปุตตะดาวเป็นมหาจักร คุณที่ยังไม่มีคู่นี่มีโอกาสได้เจอแน่ๆเพราะว่าปุตตะเขาหมายถึงความรักครั้งใหม่การได้พบรักใหม่อังคารเป็นเจ้าเรือนวินาศก็อาจจะบังเอิญเจอการติดต่อธุรกิจการงานแล้วเจอกันหรือว่าเพื่อนแนะนำให้คู่เป็นต่างชาติต่างภาษาหรือเคยผ่านการมีครอบครัวมาก่อน อังคารที่จรร่วมศุกร์เจ้าเรือนอริเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรก็ใช่แต่ว่าต้องระวังในเรื่องของรักแทรกรักซ้อนด้วยนะอาจจะทั้งคุณแทรกเขาหรือเขาแทรกคุณ คน คุณที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย คู่จะนำความสำเร็จมาให้หรือมีโอกาสที่คุณจะมีบุตรหลานบริวารมีสมาชิกเพิ่ม ดาววินาศนะดาวอังคารเจ้าเรือนวินาศที่มาสถิตอยู่ในภพปุตตะเนี่ยและดาวเป็นมหาจักรทำให้คุณจะมีโชคลาภแบบไม่คาดฝันแล้วจะได้เป็นเงินก้อนใหญ่นะเพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้คุณฝันแปลกๆหรือว่ามีลางสังหรณ์อะไรก็ลองเสี่ยงโชคดู วันที่แปดกันยาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลักษณ์และศุกร์เจ้าเรือนอริจรเข้าภพอริดาวเป็นเกษตรศุกร์เขาเป็นเกษตรสองเรือนเพราะฉะนั้นพอมาจรเป็นอ่าเป็นเกษตรในภพอริทำให้ตัวคุณก็ได้สิทธิ์เป็นเกษตรด้วยนะ ทำให้ตัวคุณจะมีความอ่าเป็นตัวของตัวเองสูงดื้อรั้นมากปกติเนี่ย ชาวราศีเนี่ยคุณดื้ออยู่แล้วเพราะตนุอริอริแปลว่าดื้อแปลว่าขวางโลกไม่ค่อยทำตามชาวบ้านดื้ออยู่แล้วโดยปกติแต่พอดาวเป็นเกษตรมันทำให้คุณมีความดื้อมากขึ้น พอเป็นเกษตรใช่ไหมทั้งดื้อทั้งมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงอะนะแต่ว่า คุณจะมีความมั่นคงคุณจะมีความสำเร็จได้คุณต้องผ่านด่านทดสอบหินหินไปให้ได้แล้วตัวคุณเป็นเกษตรยังไงคุณก็ผ่านได้นะ ปัญหาจะมีเข้ามาหาคุณทุกรูปแบบนะเรียกว่าตอนนี้คุณต้องวิ่งชนกับปัญหาเลยอะต้องแก้ปัญหา ต้องทำงานด้วยความรอบคอบแล้วก็ใช้สติมากๆมฤตยูเจ้าอาที่มันเล็งมาในภพวินาศเนี่ยมันทำให้บางทีคุณอย่าเสี่ยงอะไรโดยไม่จำเป็นหรือว่าอย่าทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ต้องอย่านึกว่าคนจะไม่รู้นะบางที ศัตรูลับๆมันก็จ้องที่จะเล่นงานคุณอยู่เหมือนกันหรือมีโอกาสที่คุณจะถูกตรวจสอบได้นะแต่ตัวคุณเป็นเกษตรเนี่ยมันทำให้คุณมีความมั่นอกมั่นใจมีความตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นในเรื่องของการถูกตรวจสอบอันเนี้ยคุณน่าจะผ่านได้ อริหมายถึงการแข่งขันถ้าคุณมีการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นสอบเข้าหรือว่าสอบเลื่อนตำแหน่งสอบเข้างานคุณจะมีโอกาสได้รับชัยชนะเพราะฉะนั้นถามว่าในช่วงที่ศุกร์เป็นเกษตรเนี่ย คุณมีความสำเร็จแน่ๆเพียงแต่ผ่านด่านทดสอบหินหิน ไปก่อนนะความเอ่อความแข็งแกร่งของคุณจะมีได้ความสำเร็จของคุณจะมีได้ต้องผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาไปให้ได้ อริหมายถึงหนี้สินด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณอาจจะต้องใช้เงินระมัดระวังสักนิดนึงนะเพราะว่าจะใช้เงินเปลืองหรือเงินทำมาหาได้แล้วมันมีเรื่องต้องใช้ต้องจ่าย อริเป็นเกษตรนี่เป็นหนี้อย่างมั่นคงเพราะฉะนั้นคุณที่จะขอกู้ในเรื่องของอสังหาจะกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถมีโอกาสที่คุณจะได้รับการอนุมัติในระยะนี้ วันที่เก้ากันยาเกตจรเข้าภพสหัชชะนะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีการเดินทางการติดต่อบ่อยหน่อยหรือคุณอาจจะมีการขยายธุรกิจ ได้เงินจากต่างชาติต่างภาษาต่างแดนเพราะสหัชชะนี่หมายถึงการเดินทางเกตเนี่ยหมายถึงเงินพิเศษรายได้พิเศษแล้วก็ไปเล็งกับเสาเจ้าเรือนสุภะด้วยหรือคุณที่เอาโครงการงานเก่าๆกลับมาเนี่ยที่เคยพับเก็บไว้คุณเอามาปัดฝุ่นแล้วทำไมจะประสบความสำเร็จนะหรือว่าอาจจะได้เงินจากโครงการเก่าที่คุณทำจบไปแล้ว เกตมันเป็นดาวยุ่งๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณอาจจะต้องอดทนกับคนรอบข้างกับเพื่อนฝูงที่อาจจะมีความคิดแปลกๆทำตัวแปลกๆเนี่ยต้องทนกับอารมณ์ของเขาอยู่บ้างนะ วันที่สิบเจ็ดกันยาดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนพันธุจรเข้าภพปุตตะ พันธุแปลว่าบ้านแปลว่าครอบครัวแปลว่าบ้านแปลว่ารถปุตตะแปลว่าการมีอะไรใหม่ๆการมีเพิ่มเพราะฉะนั้นจังหวะเนี้ย คุณจะมีโชคในเรื่องของอสังหาได้บ้านได้รถเพิ่มจะซื้อจะขายได้หมดนะแต่ว่าอังคารเจ้าเรือนปัตตนิกับอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นอาจจะมีความเห็นแย้งความไม่เข้าใจไม่ตรงกันในเรื่องของการซื้อหรือการขาย อาจจะอยากได้บ้านหลังนั้นจะซื้อบ้านหลังนี้อะไรแบบเนี้ยนะแล้วอังคารกับพุธก็เป็นดาวคู่วิวาทะด้วยก็ระวังในเรื่องของคำพูดแล้วเอกสารสัญญาอย่างที่เตือนนะดูให้ดี มันจะมีความผิดพลาดเสียหายได้เพราะ พอสิบเจ็ดกันยาแล้วพุธเขาเริ่มเดินถอยหลังนะรวมถึงรายได้ใหม่ๆของคุณที่จะเข้ามามันยังมีโอกาสดีอยู่เพราะว่าพุธเขาเดินถอยหลังก็จริงแต่เขาเดินถอยหลังอยู่ในเรือนตนยังเป็นทั้งเกษตรยังเป็นทักบุตรรายได้ใหม่ๆมีเข้ามาเพียงแต่ปกติที่คุณเคยได้ปุ๊บปั๊บมันอาจจะได้ช้าลงสักนิดนึงแต่ว่ายังได้อยู่นะมีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะอาทิตย์นี้หมายถึงตำแหน่งอยู่แล้วหมายถึงความมั่นคงเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีการแข่งขันคุณได้รับชัยชนะแน่นอน วันที่ยี่สิบแปดกันยาดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนมรณะและพฤหัสเจ้าเรือนลาภะจรเข้าภพสุภะแม้ว่าดาวจะเดินถอยหลังแต่พฤหัสลาภะสุภะนี่ก็ภพดีนะลาภะหมายถึงความเจริญความเจริญการขยับขยายความสำเร็จหมายถึงเงินทองพอมาเข้าสุสุภะแม้ดาวจะเป็นนิจแม้ดาวจะเดินถอยหลังกลับมา แต่มันยังทำให้ในเรื่องของลาภผลรายได้ในเรื่องของความสำเร็จคุณยังมีนะ ผู้ใหญ่ยังสนับสนุนโอเคมันอาจจะมีการแข่งขันค่อนข้างสูงแต่ในระยะเวลาเนี้ยไม่ว่าคุณจะแข่งขันอะไรก็แล้วแต่ชัยชนะจะเป็นของคุณ พฤหัสอีกเรือนหนึ่งที่เป็นเจ้าเรือนมรณะพอมาจรอยู่ในภพสุภะเนี่ย การตัดสินใจความรอบคอบนะเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับคุณถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จนะใจเย็นๆมีสติใช้เหตุผล แต่ว่าสิ่งที่จะเตือนให้คุณระวังนิดนึงก็ถ้ามีการร่วมทุนร่วมหุ้นหรือว่าไปทำงานร่วมกับเพื่อนฝูงแล้วเขาอยากให้คุณออกเงินไปก่อนจ่ายเงินไปก่อนอันนี้ต้องรอบคอบต้องทบทวนให้ดีนะเพราะมันมีโอกาสที่จะสูญเงินได้เหมือนกันแต่โดยภาพรวมแล้วในเรื่องของการงานของคุณในเรื่องการเงินของคุณถือว่าดีมากๆนี่คือภาพรวมของชาวพฤษในเดือนกันยายนขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า